บ้านกินข้าวปุ้นข้าวปุ้นน้ำยากะทิ ตีนไก่พร้อม
อืม
คุณน่ะตีนไก่ แซ่บ แซ่บแซ่บแซ่บ มากินถ้วยหน่อยแล้วจะกินกะละมัง
อืมสามหนึ่ง
สมจากของ
โอ้ทางหลังมันอย่างเนาะ คุณ <laughs> ทางหลังกับทางหลัง <laughs>
ข้างหลังก็แซ่บ
เออ
สมจากของเลยเนาะถ้วยบวง
อืม อืม
บ่อันฝากยาต่อเข้าไปให้
ถ้าที่ ถ้าที่เอาทับพี่กับย่านมูมา
แล้วสิว่าบ่ใส่ซ้อนกลาง
อืม
อืม โอ้
สีอิ่มแล้วบ่ อย่าไปค่ะ เอาตีนมันอยู่ในปุ่นมั้ง
กินผัก
เขาเฮ็ดเอาแล้วเรียบ
กินผักแต่มันจังแซ่บข้าวปุ้นมันไม่หลายดอก ข้าวปุ้นติ้วหนึ่งกับผักกะละมังหนึ่ง
ว่าเดี๋ยวเอาใส่กะละมังอีก
อืม กินแบบสมสมจากของ ถ้วยน้อยกินไม่ได้
แห้งไอ
แซ่บคัก
อืม เป็นบ้าบ่
แซ่บ
ผีเข่า
ข้าวไหมหนูเอาข้าวไหม
ใส่ปลาจ้ะใส่ปลา
ไข่ปลาหนูน่ะ
ใส่ปลาคอใส่ปลาคอ
เอาล่ะ
เอา เอาอันนั้นไหมเอาไข่ปลาไหม
อ๋อ
ไข่ปลาช่อนเอาไหม
แซ่บ
เอาไหม ทีเนี้ยก็บอก บ่น่ะไปตับอันยายตอนนั้นไปตลาด เอาไปฝากไว้บอกอ้วน
ไปตลาดน้ำเลย
เหนื่อยจังไง
โอ้ ลมตึงเด้อ
เวทีเขาก็ไปคุณเจ้า
โอ้ย
ไปหาเงิน ก็มูจะไปตลาดมันก็จะไปหาเงิน
อืม
จิ้มจีนเหรอ
ฮะ
จิ้มจีน
เอา
มันเมานะเนี่ย
ไม่บอกแกะดูสิเลย
ตีน ตีนตีนก็ไปเปื่อย
เงียเลย
เพื่อให้พากินนี่ของยายก่อน
เอาบุญเนาะ ขนาดบ่เราดิเนี่ย
แบบพูดจืดสิเลย
ขนาดบ่เราหมูดิเนี่ย
ขอจานเนาะ
ขนาดมาบ่ทันหมดดิเนี่ย
ไม่พูดสิ
อย่างอยู่ในถุงนั่นนี่อยู่กะซ่าน้ำเจ้านั่น
แซ่บหลาย
อืมแซ่บ
ไม่ได้บ้าน
มันหมดมันแซ่บอยู่เด้อ
อืม
มันบ่อยากอายลูกเขยเนาะบัด
อืม เอาอีกคำหนึ่ง
ใส่ใส่
ไอติมอยากว่าละ อยากกินนะลูก
อยากกินกันนั่งอื่นน้ำลายเอา <laughs> ติดปาก อืมจะไม่มีผ่าเซ็ตปุ๊บจะไม่ขึ้นเรื่องฝรั่งแล้วแบบว่ามีผ่าเซ็ตนะ <laughs> อุ้ยแรงกับพอกัน
แซ่บมันก็เลยมีเฮีย
<coughs> เอา
ลงสีบ่ค่อยดี
มากินไก่ทำเป็นยังไงนะกันเลย
โอ้ยอยากบักต้นบอกบักต้นแม่นบ่บา
มื้อแลงสิกินจุแล้วกันมื้อแลง
อืม
มื้อแลงกินจุเด้อ
อืม
มื้อคืนก็จุแล้ว
ไปชวนเลยไปหนู
เอาอีกคำสุดท้าย
มื้อแลงสิมื้อแลงสิจุทีมใหญ่
อยากอะไร
อ่ามโอ้
ไปชวนพ่อเราไปไปไป
พอ